คาแต่ฮ้อนอยู่นี่ล่ะครับพี่น้อง จักสิได้นอนหรือบ่ได้นอนเนาะครับ เป็นออกฮ้อนฮนจั่งใดบุ ผู้ใหญ่บ้านลาวก็นำลงมาอีกแล้วครับ โตเกียวขายบัตรออนไลน์ได้รอบละหมื่นกว่าใบ ยังออกฮ้อนออกฮนขนาดนี้ ถ้าอาณาจักรโตเกียวคฤหาสน์เสร็จ พวกสูสิบ่ได้นอนแช่น้ำคาลาไมน์แก้คันคายพุ้นติ นี่ล่ะครับ มันเป็นประเด็นต่อเนื่องมาเนาะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ นางเอกเพิ่นก็ได้โพสต์ข้อความมาอีกโพสต์แล้วเด้อครับพี่น้อง เผยธาตุแท้ออกมา กรี๊ดมันออกมาดังๆ ไผสิไปอิจฉาหนูล่ะลูก ว่าจั่งซั้นเนาะครับ นี่ก็คือเป็นการเว้ากระทบกระทั่งเนาะครับเนาะ เว้าง่ายๆ ที่คนมองก็คือแซะนั่นล่ะครับ แต่สิแซะผู้ใด สิจั่งใด ผมก็บ่ได้ฮู้จักนำดอกครับ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ต่อนะครับ เพิ่นบอกว่าคนที่น่าสงสารที่สุดคือลูก ลูกจะได้รับผลจากการกระทำของพ่อแม่ทุกอย่าง อย่าลืมนะว่าเด็กน้อยกำลังใหญ่อยู่ในรั้วโรงเรียน ระวังลูกถูกล้อเลียน ถ้าพากันรักลูกก็หยุดเถอะ มีกระแสดราม่าทำให้คนได้ตังค์ นี่แหละครับ แล้วเพิ่นก็มาตอบคอมเมนต์นะครับ บอกว่าถ้าไม่หยุดก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองเพื่อลูก คุณเป็นแม่ก็ต้องดำรงชีวิตหาเงินเลี้ยงลูกเช่นกัน มาพี่น้อง มันบ่จบส่ำนั้นครับ บางคนว่าจริงค่ะ เงียบก็แล้ว ไม่ตอบโต้ก็แล้ว 1 ปีเต็ม อึดอัดแทน ตอบโต้ปกป้องตัวเองบ้าง แม่ทำถูกแล้ว พยายามตั้งแต่ต้นบ่ให้กระทบลูก ใครที่บ่หยุด แม่ก็ต้องพูดความจริงบ้าง เรื่องนี้นะครับ หลายๆ คนก็คงรอว่าสิ่งที่เพิ่นสิพูดออกมานี่ มันสิมีอิหยังแน่ มันคือโดนแท้ ใช้เวลาเป็นปี สิเก็บไว้โดนคัก จนสุดท้ายว่าสิเผยออกมา บ่ฮู้ว่าสิเผยตอนใดนะครับ ก็รอฟังเบิ่ง นี่เว้ามาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็ยังบ่ทันได้เปิดเผยออกมาอยู่ว่าสิเว้าอิหยังนะครับ คนเฮานะครับ มีหยังถ้าบ่อธิบาย คนอื่นเขาบ่ฮู้เรื่องนำดอกครับ อธิบายมันก็ต้องมีพยานหลักฐานอิหยังที่คิดว่ามันแม่นจริง ถึงเอาออกมาอธิบายนะครับเนาะ สิว่าแต่ตัวเจ้าของเก็บเงียบอยู่ มันก็บ่แม่นนะครับ พอเขามาเว้า แล้วก็เขาตอบโต้แน่ รับบ่ได้ สุดท้ายนะครับ บัดยามนั้นก็เว้าว่ารับบทผู้ถูกกระทำ แล้วเรื่องนี้นะครับ ก็เว้ามาเป็นปีแล้ว บทนางเอกที่ได้รับเนาะครับเนาะ ถูกกระทำแต่ฝ่ายเดียว สุดท้ายนะครับ คนมันบ่ฮู้ว่าเรื่องอิหยังที่เฮาเก็บไว้อยู่นั่นน่ะ มันบ่มีผู้ใดฮู้ดอกครับ สิฮู้ว่าเฮาเฮ็ดอิหยังอยู่ มันเป็นไปบ่ได้ครับ แม้แต่คนใกล้ชิดแท้ๆ นะครับ ก็ยังบ่ฮู้ดอกว่าเฮาเฮ็ดอิหยัง ไผบาดนี้สิซอยเว้า พอเว้าแล้ว มันก็บ่แล้วครับ ความจริงที่ฮู้อยู่หั่น ผู้ใดฮู้แน่ โตเจ้าของฮู้ดีที่สุดครับ สิให้ผู้อื่นมาฮู้ถ่อ บอกเลยว่าบ่แม่นครับ บางอย่างสิ่งที่เฮาคิดถูก คนอื่นมันมองบ่ถูก มันก็มีเยอะแยะครับ สิว่าสังคมว่าให้ มันก็บ่แม่น เพราะความจริงนะครับ เฮาเฮ็ดตัวเฮาเองทั้งนั้นนะครับ ผู้อื่นบ่ได้เฮ็ด ผู้อื่นบ่ได้สร้างขึ้นมา เฮาสร้างขึ้นมาเองนะครับ สังคมมองว่าสิ่งนี้มันแม่นบ่แม่น ถูกหรือบ่ถูก พอคุณว่าเขาว่าให้ ก็รับบทเดียวอยู่หั่นนะครับ คือสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ เมื่อเพิ่นเว้าจั่งซี้ออกมาเนาะ เพิ่นโพสต์ออกมา เฮาก็เว้าว่าบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อ แบบนี้มันก็ยังคงสิคาราคาซังครับ แล้วบ้านอยู่หม่องหั้น ผู้ใหญ่บ้านก็อยากให้ลาวตัดสินใจอยู่ดอกครับเด้อ สิเอาไว้หรือบ่เอาไว้นั่นครับ เพราะต่อไปมันก็ยังเป็นแบบนี้นะครับ บ่แล้ว แฮ่งเว้าแฮ่งออกมา สื่อออกมา เพราะนั่นเนี่ย คนเฮามันควบคุมอารมณ์บ่อยู่ดอกครับ เดี๋ยวนี้มันเริ่มออกมาคักแล้ว โดนหยังแน่บ่ได้ครับ มันแตกขึ้นมาเลยเด้คน ต่อมโมโหนี่มันฟึดฟึดฟึดขึ้นมาเลยเด้อครับ บาดนี้ด่ากัน บาดนี้มันก็บ่ออกหยังเด้ ออกทางโซเชียล บ่แม่นว่าสองคนด่ากันฮู้ส่ำนั้นเด้ มันฮู้หมดประเทศครับ บ่แม่นแต่ประเทศไทย ต่างประเทศอื่นก็ฮู้ครับ คนไทยที่ไปอยู่ทางต่างประเทศจั่งซี้ เขาก็ฮู้ เขาก็เห็นเด้ครับ บาดนี้ เขาก็สิได้ว่าในเฮาเป็นคนแบบใดเนาะครับ อันนี้ผมบ่ฮู้ดอกครับ สิยอมรับหรือบ่ยอมรับ บ่ผู้ใดว่าครับ สิถูกสิผิด เฮาก็ฮู้อยู่แก่ใจเฮาทั้งนั้นครับ สิไปขอร้องให้กันเชื่อ มันก็บ่แม่นครับ มันก็มีเหตุและผลของมันครับ บางคนเชื่อแน่เชื่อคักก็จั่งซั้นล่ะครับ ก็ว่ากันไป เพิ่นก็เชื่อไป คนแต่ละคนมันมีข้ออ้าง สิให้ว่าบ่มีข้ออ้าง ผมบ่เชื่อครับ มันมีร้อยแปดพันประการพุ้นล่ะครับ เว้าหยังแน่ สิหาแต่แนวแก้ไขแก้โตทั้งนั้นล่ะครับ บ่มีผู้ใดยอมรับตัวเจ้าของผิดง่ายๆ ครับ สิเรื่องหยังก็ตาม ทุกอย่างตัวเจ้าของก็สิดี ก็สิถูกไว้ก่อน คนอื่นนั่นผิดนะครับ แต่บ่มองความเป็นจริง สิ่งที่มันเกิดขึ้น อันนั้นก็แล้วแต่บ่ว่ากันครับ เพราะเพิ่นมองแบบนั้น จิตใจไผจิตใจมัน แล้วสิห้ามกันบ่ให้เว้าบ่ให้ว่าเนี่ย เป็นสิ่งที่ยากมากนะครับ ห้ามให้คนเว้า ห้ามให้คนกินจั่งซี้ มันก็ยังยากเลยครับ เพราะฉะนั้น สิว่าแต่บ่ให้เว้าบ่ให้นั่นนี่ โอ้ย ยากครับ ตัวเจ้าของเก็บไว้ สิเก็บไว้โดนปานใดครับ อิหยังสิเว้าออกมา หลายๆ คนรอฟังอยู่เนาะครับ อย่าลืมนะครับ เว้าออกมาให้คนอื่นได้ฮู้นำ ว่าตัวเจ้าของถูกอิหยังแน่ ผู้ใดกระทำอิหยัง ว่ามันเป็นจั่งใดบ้างนะครับ บ่แม่นว่าแค่นี้ เว้าแล้วก็จบไปซื่อๆ มาเปิดประเด็นแล้วก็หายไป สังคมเขาก็สิสงสัยล่ะครับ ว่ามันแม่นจริงหรือบ่จริงครับ หรือว่าสร้างเรื่องขึ้นมาอีกแล้ว คนมันก็มองได้หลายแง่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งคือเก่าล่ะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อไป